ช่วงเวลาแห่งสาระดีๆต่อไปนี้ Tee Review มีเรื่องเล่าจะมาเล่าให้ฟัง วันนี้ Tee Review จะมาเล่าเรื่อง เหรียญหลวงพ่อทวดรุ่น3พิมพ์สามขีดในหรือพิมพ์กิ่งไผ่ในบรรดาเหรียญของหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นั้น ทุกรุ่นทุกพิมพ์พบว่าเหรียญรุ่น3เป็นเหรียญที่มีการจัดสร้างมากที่สุด และมีพิมพ์ย่อยๆแยกแยะออกไปมากมายหลายพิมพ์ เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญรุ่นอื่นๆแต่ละเหรียญรุ่น3นั้นได้รับความนิยมสูงสุดและหายากมากที่สุด ในลำดับค่านิยมที่ใกล้เคียงกันก็คือเหรียญเสมาพิมพ์2จุดรัดประคตข้างเดียวเหรียญเสมาพิมพ์2จุดรัดประคตเต็มและเหรียญเสมาพิมพ์สามขีดในหรือที่บางคนมักจะเรียกกันว่าพิมพ์กิ่งไผ่เหรียญเสมาพิมพ์สามขีดในหรือพิมพ์กิ่งไผ่นั้นเป็นพิมพ์ที่ตั้งชื่อตามจุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ที่ปรากฏภายในเหรียญคือที่เหรียญด้านหน้าตรงแถบซุ้มเหรียญด้านบนที่มีรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดวางเรียงกันจำนวน13ช่องภายในแต่ละช่องของรูปสี่เหลี่ยมข้าวหลามตัดนี้จะมีเส้น3เส้นหรือ3ขีดปรากฏอยู่อย่างชัดเจนยกเว้นช่องที่มีจุดภายในและช่องที่ติดกันทางซ้ายเส้นเหล่านี้มีลักษณะเป็นรอยขีดหรือเหมือนกิ่งไผ่ในแนวนอนโดยแต่ละขีดจะทำมุมเอียงกันเล็กน้อยอันเกิดจากการแกะแม่พิมพ์และเป็นที่มาของการเรียกชื่อเหรียญนอกจากนี้ยังมีจุดที่สังเกตอีกจุดที่แตกต่างจากเหรียญเสมาทั่วไปคือที่บริเวณเส้นบังคับขอบซ้ายขวาในแนวดิ่งของแถบซุ้มเหรียญจะไม่มีเม็ดไข่ปลาเหมือนเหรียญรุ่นแรกและที่บริเวณงวงช้างด้านซ้ายมือหลวงพ่อทวดจะมีเส้นแตกเป็นเส้นคมๆ วิ่งจากชายจีวรผ่านงวงช้างไปจนถึงแนวอักขระ เมื่อพิจารณาที่ด้านหลังของเหรียญมักจะปรากฏเส้นร่องพาดผ่านใกล้แถบหูพระอาจารย์จากแนวระดับตาถึงปลายคางด้านซ้ายของพระอาจารย์ ประวัติการสร้างเหรียญเสมาพิมพ์สามขีดในหรือพิมพ์กิ่งไผ่ตามที่ปรากฏในสื่อพิมพ์ทั่วไปค่อนข้างจะคลุมเครือ บางกระแสบอกว่าสร้างในปีพ.ศ. 2502 ในขณะที่บางกระแสบอกว่าสร้างในปีพ.ศ. 2504 และระบุเป็นเหรียญรุ่น 3 ตามลักษณะทางกายภาพที่ปรากฏบนพื้นเหรียญ เหรียญที่มีภาพเดิมๆธรรมชาติผิวรมดำจะเหมือนกับเหรียญรุ่น 3 ทั่วๆไป โดยแบ่งออกเป็น 3 พิมพ์ พิมพ์ที่ 1 คือพิมพ์สมบูรณ์หรือพิมพ์ไม่มีผด พิมพ์นี้ปั๊มออกมาได้สวยงามและคมชัดทั้งด้านหน้าและด้านหลังเหรียญสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นเหรียญที่เกิดจากการปั๊มจากแม่พิมพ์อันแรกที่ยังคงคมชัดสมบูรณ์อยู่เหรียญพิมพ์นี้ปัจจุบันหาชมเหรียญแท้ที่มีสภาพสมบูรณ์ได้ยาก คาดว่าปริมาณการสร้างคงมีปริมาณน้อยและมีค่านิยมการเช่าบูชาสูง องค์สวยๆราคาเกือบครึ่งล้าน ส่วนพิมพ์ที่ 2 คือพิมพ์มีผดน้อยให้สังเกตตรงบริเวณลำแขนด้านขวาซอกจีวรแก้มเบิกตาด้านขวาและเข่าขวาของหลวงพ่อทวดจะมีเม็ดผดเล็กๆปรากฏอยู่และที่ขอบเส้นซุ้มลายกนกด้านขวาของหลวงพ่อจะมีก้อนเนื้อเกินเกาะอยู่เช่นเดียวกับบริเวณร่องหน้าผากสันนิษฐานว่าเหรียญพิมพ์นี้เกิดจากการปั๊มแม่พิมพ์หลังที่เริ่มไม่สมบูรณ์เริ่มจากการเก็บรักษาไม่ดีแต่ก็ยังไม่มากเท่าพิมพ์ที่ 3หรือที่เรียกว่าพิมพ์มีผลมากซึ่งแม่พิมพ์มีความไม่สมบูรณ์อย่างมากจึงทำให้เกิดสนิมขุมขึ้นรูพุนกินบริเวณกว้างขึ้นเมื่อนำมาปั๊มเหรียญจึงทำให้เกิดเม็ดผดที่กระจายเป็นวงกว้างเพิ่มขึ้นและมีขนาดโตขึ้นโดยเฉพาะบริเวณด้านขวาของหลวงพ่อจุดสังเกตอีกจุดของพิมพ์ที่ 2และพิมพ์ที่ 3ก็คือริมฝีปากด้านบนของหลวงพ่อทวดมักจะบี้แบนไม่คมชัดเหมือนกับพิมพ์ที่ 1และสันจมูกจะไม่โด่งคมสันเท่า จุดสังเกตความแท้และเก๊ของเหรียญนี้ก็คล้ายกับเหรียญทั่วไป คือ พิมพ์ทรงถูกต้อง ความคมชัดของตัวยันต์อักขระและเมตตา ธรรมชาติของเส้นเสี้ยนและเส้นแตกจากการปั๊ม คอหูเหรียญ รอยตัดขอบเหรียญ นอกจากนี้ยังมีจุดสำคัญที่ต้องจดจำก็คือ ธรรมชาติการรมดำผิวเหรียญ ต้องดูให้ออกว่ามีความเป็นธรรมชาติความเดิมหรือไม่ สำหรับนักสะสมที่ยังไม่แม่นพิมพ์และตำหนิมากนัก จุดตายจุดหนึ่งที่หลายคนอาจไม่ทราบหรือไม่ได้สังเกตก็คือ ด้านหลังของเหรียญรูปพระอาจารย์ทิม ที่ขอบเหรียญด้านบนที่ติดกับคอหูเหรียญ ทั้งด้านซ้ายและขวาจะมีรอยปิ้นกลับของครีบขอบเหรียญ ซึ่งจะเป็นแทบทุกเหรียญที่เป็นเหรียญแท้ครับ และนี่ก็เป็นเรื่องเล่าที่ Tee Review นำมาเล่าเกี่ยวกับเหรียญหลวงพ่อทวดในรุ่น 3 รุ่นพิมพ์สามขีดในหรือรุ่นกิ่งไผ่ให้เพื่อนๆได้ฟังในวันนี้สำหรับเรื่องเล่าของ Tee Review ในวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมและรับฟัง และไว้พบกันกับคลิปหน้าคลิปต่อไปกับ Tee Review สำหรับวันนี้สวัสดีครับ